ครับผม svv 1นะครับ เข้ามาดูคลิป ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ มีคลิปแบบ mod skin แบบสวยๆมากมายนะครับสำหรับช่องนี้ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ อ้อนแล้วนะครับทุกคน เฮ้ยครับ คือแบบว่ามันไม่มี GTA 3 ก็คือแบบมันลง mod skin ไม่ได้ ทำยังไงถึงจะมี GTA 3 แล้วลง mod skin ได้ ดูโจทย์นี้เลยนะครับ เข้าไปที่ตรง ZA ตัวเขียวๆนี่ครับ นี่นะครับ ตัวเขียวๆกดเข้าไปเลยครับหนึ่งครั้ง แล้วก็ Android ครับ OBB ครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็อันที่สองครับ แล้วกดลูกตาครับ แล้วก็ TEXD ครับ เข้าไปนี่ครับ กดค้างไป กดอันที่สองนะครับนี่ครับ ไปแล้วก็กลับมาหน้านี่ครับ กดเข้าไปที่ DATA ครับ เข้าไปแล้วก็หาคำว่า GTA San ครับ เข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วกดแรกครับ อันที่สองครับ <coughs> กดวางไปเลยครับหนึ่งครั้ง นี่ครับก็คือมันลงได้แล้ว แล้วไปลองไปลงมันครับ mod skin ครับ ก็มาเริ่มลงกันเลยนะครับ น้องๆ ไปครับ แล้วก็อันนี้ GTA San ครับ เข้าไป TXD นะครับจะมาเริ่มบอกเลย ครั้งแรกก็คือมันไม่มี GTA 3 เนาะ คือแบบพี่ลงมาแล้วนี่ไงครับ GTA 3 นี่ GTA 3 กดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ นี่ ลง mod skin ที่เราเอาไว้ได้เลยนะครับ นี่ กลับไปครับ กลับไปหน้าแรกเลยนะครับ เข้ามานี่ แล้วก็หา mod skin ที่ตัวเองจะลงไว้นะครับ น้องๆ ใครไปน้องวะ บริษัท ครับลงก็คือนี่ครับ ก็โอเคนะครับน้องๆก็คือแบบว่ามันลงติดนะครับมันลงได้ สำหรับใครที่ประสบปัญหาแบบพี่ก็เอาวิธีนี้ไปใช้นะครับ แต่ถ้าคนอื่นแบบ ทำแล้วไม่ได้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าแบบเครื่องพี่มันทำได้นะครับโอเคนะครับน้องๆกับสวัสดีครับ ก็ ถ้าเธอเหงาเราชื่อ svv 1นะครับ ถ้ารักมันแย่ถือเชือกไว้ผูกคอตายนะครับ